ในลำดับถัดไปนะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของ Benign Hematology นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้เจอได้รับ consult อยู่ทุกวันนะคะ ใน session ถัดไปเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์รัฐพันธ์ละมูลนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ของแผนกโลหิตวิทยานะคะ กองอายุรกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ จริงๆ หลายๆ คนก็อาจจะคุ้นหน้าอาจารย์ เพราะว่าจริงๆ อาจารย์เป็นศิษย์เก่าพบของเราเองนะคะ ก็อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของ perioperative perioperative consult consultative hematology นะคะ ก็ขอเชิญรับชมค่ะ
ก็ขอกราบเรียนอาจารย์นงรักษ์นะครับ แล้วก็สวัสดีอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมาบ้าน วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ common problem ที่เรามักจะถูก consult สำหรับ general medicine เนาะก็คือในเรื่องของ perioperative management ใน antithrombotic agent นะครับ วันนี้คงลงเนื้อหาทั้งหมดไม่ได้ แต่ว่าก็จะลงไปคร่าวๆนะครับ เท่าที่ไหวนะครับ ความสำคัญคือเราพบว่าคนไข้ที่กิน anticoagulant โดยเฉพาะอย่างยิ่ง atrial fibrillation เนาะคนไข้พวกนี้ประมาณหนึ่งในสิบเนี่ย เราพบว่าคนไข้ที่ผ่าตัด สิบ คนเนี่ยหนึ่งในนั้นจะมีคนไข้ที่กิน anticoagulant อยู่นะครับ แล้วคนไข้ที่ใส่ stent มันจะมีปัญหาแน่นอน เพราะคนไข้กลุ่มนี้มักจะมี risk ต่อการเกิด adverse cardiovascular event ใช่ไหมครับ เราพบว่าคนไข้ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ใส่ stent นะครับ จะได้รับการทำ operation ภายใน ห้า ปีนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเรามียากลุ่มใหม่ ก็คือ direct oral anticoagulant ทำให้การ perioperative ของเรายากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เป็น step ง่ายๆนะครับสำหรับเวลาเราจะ pre-op คนไข้นะครับ เดี๋ยวสไลด์จะอัปเดตไปให้นะครับ พอดีส่งสไลด์ผิดให้อาจารย์รันทริมาส่ง สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง อันที่หนึ่งให้เราดูก่อนว่า type ของ surgery เป็นแบบไหน เอา emergency รวมกับ urgency ถ้าเจอ surgery สองรูปแบบนี้ strategy ที่เราจะใช้ต้องเป็น reversal เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมีการ pre-op reverse list ให้หมดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น elective surgery อันเนี้ยเราจะเข้าขาของ perioperative management หลังจากนั้นมาประเมิน thrombotic risk ของคนไข้ว่าคนไข้เนี่ยมี risk ของการเกิด thrombus ขนาดไหน หลังจากนั้นก็ประเมิน bleeding risk แล้วเอาสองอย่างเนี้ครับมาชั่งน้ำหนักกัน ดูซิว่า weight มันไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ สุดท้ายเราก็จะมีการเตรียมตัวที่จะเอาคนไข้ไปทำ operation ดูซิว่าถ้าคนไข้มีความจำเป็นที่ต้องหยุด anticoagulant หรือ antiplatelet ให้ดูซิว่าคนไข้นั้นจะหยุดเมื่อไหร่ แล้วเราจะต้องทำ bridging therapy ไหม เดี๋ยววันนี้จะสอน concept ของ bridging therapy สุดท้ายเมื่อคนไข้ผ่าตัดเสร็จ เราจะ restart antithrombotic ของเรากลับไปเมื่อไหร่นะครับ คนไข้ที่กิน antithrombotic อยู่คำว่า antithrombotic ในที่นี้จะหมายถึง antiplatelet anticoagulant แล้วก็ thrombolytic medication แต่ว่ายากินของเราเนี่ยจะมีอยู่แค่ antiplatelet กับ anticoagulant ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น emergency surgery ต้องทำเดี๋ยวนั้น ไม่ต้อง pre-op ให้ทำ reversal strategy ไปเลย reverse list ให้หมดนะครับ แล้วทำ bleeding control ใน operation เตรียม transfusion support เอาไว้ ถ้าเป็น elective procedure ให้ถามคำถามแรกก่อนว่า delay surgery ได้ไหม ถ้า delay surgery ได้ให้ delay ไปช่วงที่คนไข้นั้นพ้นจากช่วงที่เป็น high thrombotic rate ถ้า delay ไม่ได้หรือต้องเอาไปทำแล้วมี สามคำถาม จะกินยาต่อจะหยุดยาเลย หรือจะ bridging therapy step เดิมนะครับ ถ้าเป็นอันนี้เป็นสำหรับ elective surgery นะครับ ประเมิน risk นะครับ เตรียมสำหรับการทำ surgery จำเป็นต้อง test ไหม เดี๋ยวเรามาว่ากัน สุดท้ายเอาคนไข้ไป go on surgery นะครับ แล้วเตรียม post operative anticoagulation สไลด์นี้ไม่มีอะไรซ้ำเดิมนะครับ คราวนี้เราจะประเมินอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งการผ่าตัด อันดับแรกจริงๆ ไม่ควรขึ้นอันนี้เนาะ ควรขึ้นเป็น type of surgery ก่อนนะครับ กับ type of surgery ประเมินใน สอง อย่าง ความรีบด่วนว่าเป็น elective urgent หรือ emergent ที่เรากล่าวไป type of surgery จริงๆ มี non cardiac กับ cardiac non cardiac จริงๆ เนี่ยเรื่องของ neuraxial เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อยู่ใน guideline ของ A N A S ในที่นี้จะไม่พูดถึงนะครับ surgical complication complication ที่เกิดจาก surgery มี สอง รูปแบบ คือ bleeding complication กับ adverse cardiovascular event ที่คนไข้จะเกิด post operative M I นะครับ ถ้าเรา delay ไปจะเกิดปัญหาอะไรไหม และข้อสุดท้ายบ้านเรามักจะเอาขึ้นเป็นอันแรกเลยครับ surgical surgeon preference นะคนผ่าตัดเขาว่ายังไง เพราะเขาต้องเป็นคนรับ complication จากเรื่องของ bleeding หลังจากนั้นเราก็ประเมิน thrombotic risk นะครับ ดูซิว่าคนไข้นั้นมี thrombotic risk ขนาดไหน คนไข้เองก็มี bleeding risk ที่ไม่ได้ขึ้นกับ anticoagulant อย่าลืมนะครับ kidney function คนไข้ที่on ยาชนิดอื่นอยู่ liver function พวกนี้ส่งผลต่อการเกิด bleeding ทั้งนั้น อันนี้เป็นหัตถการแบ่งตาม bleeding bleeding risk นะครับ เราใช้ cut off ที่ two day risk of major bleeding สองเปอร์เซ็นต์ถ้าน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์จัดเป็น low bleeding risk procedures ถ้ามากกว่า สองเปอร์เซ็นต์เราจัดเป็นขอแก้นะครับ high high bleeding risk นะครับ แก้นะครับโอเคคราวนี้มันจะมีหัตถการบางอย่างที่จัดเป็น very high risk หรือเป็น extremely อยู่ข้างล่างครับ มันจะมีผลต่อการ manage ของ antiplatelet เพราะ guideline ส่วนใหญ่เราจะไม่ recommend ให้ off aspirin แต่ใน เอช เอ guideline ในโทษครับในของ E S C นะครับ Dual Adapt guideline กล่าวไว้ว่าหัตถการ สาม อย่างอันล่างอาจจะพิจารณา off aspirin ได้นะครับที่เหลือเราจะไม่ค่อยแนะนำสิ่งที่มักจะเป็นตัวลวงตาของเราเนี่ยเป็นหัตถการที่ดูไม่ high risk แต่จริงๆแล้วเป็น high risk ได้แก่ E R C P การทำ colonic polyp resection การทำ E S W L kidney biopsy นะครับ colonic polyp resection จริงๆ ขึ้นอยู่กับชนิด แล้วก็จำนวนแล้วก็ขนาดของ polyp แต่เราจะต้องคิดว่าก่อน colonoscope เนี่ยไม่มีใครรู้ชนิดของ polyp คุณต้องไปเจอกันหน้างาน ดังนั้นแนะนำให้เตรียมเป็นแบบ high risk surgery ไปก่อน อันนี้เป็น risk ของการเกิด thrombosis นะครับ คนไข้ที่เป็น mechanical heart valve ให้ดูว่าตำแหน่ง valve อยู่ตำแหน่งไหน ถ้าเป็นตำแหน่ง valve ที่เป็น low, low flow คือ mitral valve เป็น high risk แต่ถ้าตำแหน่ง valve นั้นเป็น aortic ซึ่ง flow ค่อนข้างสูง ให้ดูชนิดของ valve ถ้า valve นั้นเป็น mechanical valve รุ่นเก่าเป็น high risk ได้แก่ tilting disc กับ cage ball แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าจะไม่มีใครใช้แล้ว คนที่ใช้ valve ชนิดนี้ก็อายุน่าจะสัก หกสิบเจ็ดสิบ แล้วอะครับ ส่วนที่เหลือจัดเป็น moderate นะครับ โดยเฉพาะ bioprost นะครับ จะลงเป็นกลุ่มของ low risk เลยซะด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเป็นคนไข้เป็น atrial fibrillation ให้ดูตาม CHA2DS2-VASc score หรือเป็น CHA two score ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น CHA2DS2-VASc ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง จัดเป็น low risk ยกเว้น สอง คะแนนนั้นมาจาก previous stroke มันจะกลายเป็น moderate to high risk ทันทีนะครับ ส่วน VTE เรามีตัวเลข cut off ที่ สาม กับ สิบสอง เดือน ถ้าน้อยกว่า สาม เดือน อย่าพยายามทำ surgery ถ้าคนไข้เพิ่งจะเกิด VTE recent มา สาม เดือนเลื่อนได้เลื่อนก่อน ถ้า สามถึงสิบสอง เดือนก็บวกลบอยู่กลางๆ ถ้ามากกว่า สิบสอง เดือน คนไข้ค่อนข้าง safe โอกาสการเกิด recurrent VTE จะค่อนข้างน้อย ประเมิน risk set bleeding กับ thrombosis แบ่งคนไข้เป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มแรก low risk thrombosis low risk bleeding ทำอะไรก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ของไข้กลุ่มนี้ไม่มีหรอกนะครับ มันไม่ค่อยมีปัญหา high risk bleeding แต่ low risk thrombosis ให้หยุด anticoagulant ตัวอย่างเช่น CHA2DS2-VASc หนึ่ง กินวอร์ฟริน จะไปทำผ่าตัดใหญ่หยุดแน่นอน high risk thrombosis แต่ low risk bleeding ให้ continue ยา ตัวอย่างเช่นคนไข้เพิ่งจะเป็น recent อ่าเป็น เอ เอฟ ก็ได้ครับ CHA2DS2-VASc สักหกจะไปผ่าเอาถอนฟันนะครับ ไม่ต้องหยุดยา แต่ชีวิตจริงหยุดนะครับ บอกแล้วว่า surgeon จะเป็นใหญ่ ที่มีปัญหาของเราก็คือ high risk bleeding และ high risk thrombosis ปีนะครับ อะไรคือ bridging therapy concept ของ bridging therapy มี concept เดียวคือการทำให้คนไข้นั้นมีระยะเวลาที่เป็น anticoagulant free time ให้สั้นที่สุด คือให้ให้คนไข้เนี่ยมี anticoagulant อยู่ในกระแสเลือดนะครับเนี่ยนะครับ ขอย้ายไฟล์ไม่ไม่เป็นไร ให้คนไข้เนี่ยมีระยะเวลาของการมี anticoagulant อยู่ในเลือดให้สั้นให้ยาวนานที่สุดนะครับ โดยที่ไม่เกิด bleeding ดังนั้น concept นี้จะใช้กับยา anticoagulant ที่เป็น long half life เท่านั้น anticoagulant ตัวไหนที่เป็น short half life ไม่ต้อง bridging สามารถ off ยาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะปัจจุบันจึงมีที่ใช้อยู่ที่เดียวคือตัวเดียวคือวิตามิน K antagonist นะครับ ที่เหลือไม่ต้อง bridge นะครับวอร์ฟารินจริงๆ สามารถ continue ได้ในคนไข้ในหัตถการที่เป็น low risk bleeding แต่ปัจจุบันถึงแม้จะเป็น low risk bleeding เราก็มักจะถูก request ให้ off warfarin อยู่เสมอ สุดท้ายมันก็จะปิดที่ concept ของ bridging therapy อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ค่อยหยุดกัน ถ้าคนไข้เป็น high risk bleeding แล้วก็เอ้ย high risk thrombosis แล้วก็ low risk bleeding นะครับ อันนี้ง่ายๆครับ อันนี้เป็นหัตถการที่ไม่ต้องหยุด เราไปดูหัตถการที่ต้องหยุดเลยดีกว่านะครับ ในเรื่องของ bridging therapy มาเดี๋ยว concept อันนี้เลยนะครับ อันนี้เลยแผนภาพนี้สำคัญที่สุด อันดับแรกวิธีการ bridging สำหรับ general med คนไข้ที่กินวาฟารินมาให้ดูย้อนหลังก่อนว่าระดับ ไอ เอ็น อาร์ คนไข้ stable หรือ labile ถ้า labile ต้องระวังให้ดีว่า bridging therapy ของเราจะไม่ตรงไปตรงมา แต่ถ้า continue มาคนไข้ ไอ เอ็น อาร์ stable อันนี้ง่ายนะครับ ให้กำหนดวันที่จะทำหัตถการเป็น day ศูนย์ day ศูนย์นะครับ ย้อนหลังกลับไป ห้า วัน วันที่คนไข้กินวาฟารินโดสสุดท้ายจะเป็น day ลบหกคืนคืนของ day วันลบหกจะเป็น last dose ของวาฟาริน เราจะนัดคนไข้มาที่ day ลบห้าหลังจากนั้นให้เจาะ ไอ เอ็น อาร์ ไอ เอ็น อาร์ จะเป็นตัวบอกว่าเราจะเริ่ม start low molecular weight heparin ที่ day ลบอะไร สมมุติ day ลบห้านัดมาคนไข้เนี่ยได้ ไอ เอ็น อาร์ เท่ากับ สาม ให้คิดว่าคนไข้หยุดยาวาฟารินไป คนไข้ที่หยุดยาวาฟารินไป ไอ เอ็น อาร์ จะลดลงวันละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมื่อเรา off วาฟารินระดับ ไอ เอ็น อาร์ จะลดลงวันละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง สมมุติวันที่เจาะ day ลบห้าได้ สาม ใช่ไหมครับ วันรุ่งขึ้นระดับ ไอ เอ็น อาร์ จะเหลือ สองจุดห้า วันถัดไปจะเหลือ สอง วันถัดไปจะเหลือ หนึ่งจุดห้า ณ วันที่เหลือ หนึ่งจุดห้า ให้เริ่ม low molecular weight heparin นะครับ หลังจากนั้นให้นัดคนไข้มาที่ day ลบหนึ่งนะครับ แล้ว off enoxaparin ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะตามหลักการ guideline ล่าสุดตอนนี้ low molecular weight heparin เราจะให้ off ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้า unfractionated heparin เราจะให้ off สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เช็ค ไอ เอ็น อาร์ หนึ่ง ครั้ง ถ้า ไอ เอ็น อาร์ ยังเกิน สอง หรือเกิน หนึ่งจุดห้า อยู่ บ้านเราจะเอา หนึ่งจุดห้า ให้ทำการ reverse ด้วยวิตามิน K ง่ายกว่านั้น เราจะนัดคนไข้มาแล้วให้กินวิตามิน K แล้วปัก enoxaparin ใน day นั้นเลยก็ได้ แต่จริงๆ แล้วอันเนี้ยไม่ถูกหลักการนักนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คืออย่าลืมนะครับ day ลบห้านะคนไข้มาเจาะ ไอ เอ็น อาร์ ไอ เอ็น อาร์ ณวันที่ day ลบห้านั้นจะเป็นตัวบอกว่าคนไข้นั้นจะมีอ่าเราจะหยุดยาตัวของวาฟารินกี่วัน แล้วก็start enoxaparin ไปเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็น concept ของ bridging therapy นะครับโอเคแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาแนะนำว่า therapeutic ของ enoxaparin เนี่ยควรจะเข้าตัวคนไข้อย่างน้อย สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ต่อมายาที่มักจะมีปัญหานะครับ DOAC จริงยาตัวนี้ไม่มีปัญหาหรอกเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรากลัว เพราะว่ามันไม่เหมือน enoxaparin ตรงที่เราหา reversal agent ได้ค่อนข้างยาก แล้วมันก็มีราคาแพงนะครับ สิ่งที่มีความจำเป็นในการที่เราจะ pre operative ในเรื่องของ DOAC เราจะต้องดูหลักการก็คือประเมินเหมือนกันครับ ประเมินจากตัวคนไข้ ประเมินจากในเรื่องของ surgical risk นะครับ แล้วก็มาดูโดยอาศัยคุณสมบัติทาง pharmacokinetic อันนี้เป็น guideline ที่เขียนเอาไว้ใน อี เอช อาร์ เอ ล่าสุดนะครับ เป็นในเรื่องของตัวการ pre-operative การหยุดยานะครับ ในคนไข้ที่ได้รับ antithrombin กับ anti เท็น เอ inhibitor Anti เท็น เอ เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมี renal clearance ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใน renal clearance เนี่ยเป็น active drug แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ dabigatran เนี่ย active drug ส่วนใหญ่ secrete ทางไต เพราะฉะนั้นเนี่ย creatinine clearance ที่ variable เนี่ยจะทำให้ระดับการระยะเวลาในการหยุดยาเนี่ยแปรปรวนมาก ไม่แนะนำให้จำนะครับ ถ่ายตารางนี้ไปเลยนะครับ จะง่ายกว่า อันนี้เป็น guideline ที่ตีพิมพ์ใน E H R A เพื่อให้ง่ายนะครับ หลักการจำง่ายๆเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมี low risk ของการเกิด bleeding นะครับ ให้หยุดยาที่ day ลบหนึ่งแล้วให้ resume ที่ day บวกหนึ่งแต่ถ้าคนไข้มี high risk bleeding procedure ให้ off ที่ day ลบสองแล้วเริ่มยาที่ day บวกสองทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ creatinine clearance ของคนไข้นะครับว่า creatinine clearance ดีหรือเปล่า คนที่จะใช้ตัวของอัลกอริทึมนี้ได้ creatinine clearance ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ แลบช่วยไหม หลายคนจะบอกว่า อ๋อ DOAC ก็เจาะ พี ที พี ที ที สินะเรามีแลบพื้นฐานอยู่ จริงๆ DOAC เป็นยาที่ไม่ recommend ให้ monitor บอกว่าไม่ต้องทำ routine ไม่ต้องทำ routine monitoring นะ ช่วยไหม ถ้าเป็น direct thrombin inhibitor เขาจะไวกับ เอ พี ที ที ถ้า เอ พี ที ที prolong บอกได้ว่ามี dabigatran อยู่ใน therapeutic level แต่ถ้า เอ พี ที ที ปกติบอกอะไรไม่ได้เลย ว่ามียาหรือไม่มียาไม่รู้ ถ้าเป็น พี ที พี ที จะไม่ไวต่อ dabigatran ถ้า พี ที prolong almost always ระดับยาเกิน พี ที prolong เอ พี ที ต้อง prolong เสมอ แต่ค่าแลบที่ไวที่สุดคือค่าตัวนี้ครับ thrombin time ซึ่งมีน้อยโรงพยาบาลที่จะตรวจนะครับแลบนี้เป็นแลบโบราณแล้วก็จริงๆมันตรวจได้ค่อนข้างง่ายอะนะครับ ถ้า thrombin time normal บอกได้เลยว่าณเวลานั้นไม่มี dabigatran อยู่ในเลือดแล้ว จะเอาค่าไปทำอะไรก็เอาไปทำเลย ถึงแม้จะ bleed พักๆมาสมมติกรณีตัวอย่างของ bleed นะครับ แต่ถ้า thrombin time normal คือจบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะอาศัยแลบที่แม่นยำกว่านั้นมันก็มีนะครับ ถ้าเป็น thrombin time ก็จะมี diluted thrombin time นะครับ ecarin clotting time แล้วก็ ecarin chromogenic assay หรือเราจะวัดเป็นเลเวลก็ได้ครับ ปัจจุบันเรามีชุด kit ที่ตรวจได้ง่ายมากเลย surgery เราตัดที่ ห้าสิบ นะครับ เลเวลต้องน้อยกว่า ห้าสิบ ถึงจะเรียกว่า safe for surgery เท็น เอ inhibitor ตรงข้าม เมื่อกี้ dabigatran เราไวต่ออะไรนะ พี ที ที ใช่ไหมครับ เท็น เอ inhibitor เราไวต่อ พี ที พี ที มักจะ prolong ถ้าระดับยาอยู่ใน therapeutic โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน หก ชั่วโมงแรก แต่ พี ที ที ไม่ prolong เช่นเดียวกัน พี ที ที่ normal ไม่บอกว่ามียาอยู่ในกระแสเลือดหรือเปล่า แต่ง่ายที่สุดคือ เท็น เอ เราสามารถส่ง anti เท็น เอ activity ได้ วิธีการตรวจเช่นเดียวกับ เท็น เอ ของ enoxaparin และ heparin เพียงแต่เปลี่ยนตัวของ standard curve นะครับ เลเวลระดับที่น้อยกว่า ศูนย์จุดสาม สำหรับ surgery นะครับ หรือจะดูจากเลเวลก็ได้ ชีวิตจริงไม่ต้องไปจำนะครับ ตรวจไม่ได้ ถ้าไม่ใช่โรงเรียนแพทย์ โอกาสการส่งแลบพวกนี้ น้อยมากนะครับ คราวนี้มาถึง D A P บ้าง D A P อันนี้ปัญหาแน่นอน ปัญหาเนี่ยจะยากกว่าตัวของอ่าไอตัว anticoagulant อีก เพราะว่าอะไร เพราะคนไข้ที่กิน D A P ในส่วนใหญ่เป็น high risk ต่อการเกิด major cardiovascular event หยุดยาเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคนไข้เกิด perioperative STEMI ขึ้นมาเนี่ยปัญหาปัญหาใหญ่เลยนะครับ โอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงมาก มันมี trial อันหนึ่งออกมาคือเป็น POISE two trial นะครับ พบว่าการกินแอสไพรินในตลอดระยะเวลาของ perioperative เนี่ยสามารถป้องกัน cardiac event ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ bleeding risk เนี่ยเกิดขึ้นที่ประมาณเอาโทษเป็นเป็น N ประมาณ หกสิบ คน ในขณะที่ N ในการเกิด bleeding เนี่ยแค่ประมาณ แปด คนเท่านั้นเอง แถมแอสไพรินเป็นตัวที่ง่ายมากในการ reverse ด้วย platelet transfusion เพราะฉะนั้น recommend ส่วนใหญ่จึงแนะนำว่าให้ continue aspirin ในช่วงของ perioperatively นะครับ อันนี้เป็นหัตถการไม่เหมือนกับตารางเมื่อกี้นะครับ ตารางเมื่อกี้เป็น bleeding risk ตารางนี้เป็น cardiovascular death risk ในการเกิด perioperative นะครับ พวก high risk คือหัตถการใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิด tissue injury มาก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด tissue injury มากๆ ก็จะมี tissue factor ออกมา มี inflammation เกิดขึ้น เรารู้อยู่แล้วว่า direct คือ inflammation นั้นจะเพิ่ม risk ของการเกิด thrombosis นะครับ อันนี้ค่อนข้างเก่าแล้ว เพราะปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีใครใส่ bare metal stent แล้วนะครับ หลักการง่ายๆจำไว้เลยนะครับว่า คนไข้ที่ใส่ drug eluting stent แนะนำให้ delay surgery ไปอย่างน้อย สาม เดือน สาม เดือนที่จริงๆ เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อย accept ในปัจจุบันยาที่ drug eluting stent ที่สามารถที่จะ short ดูอ่า D A P ได้มีอยู่แค่ zotarolimus กับ biolimus ซึ่งตัวของ biolimus เนี่ยเป็น polymer free stent การที่เราจะรู้ว่า stent แต่ละตัวต้องกิน D A P ขนาดเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับ หนึ่ง คือยาที่เคลือบ สอง คือ stent นั้นเป็น polymer free หรือเปล่า มันจะเป็นคุณสมบัติของ stent เนาะเพราะฉะนั้นมันจะปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ รุ่นละ Biometal นะครับซึ่งเลิกใช้ไปแล้วเป็น first gen D A P อ่า drug eluting second gen drug eluting แล้วก็สุดท้ายจะเป็น bioresorbable นะครับก็ สาม เดือนครับ ไม่ต้องไปจำชื่อยาครับหน้าชื่อชื่อยาเป็น Catman เขาดูกันนะครับ จะแนะนำให้delay ไปอย่างน้อย สาม เดือน ถ้าไม่ไหวจริง ๆ หนึ่ง เดือนยังพอไหวแต่ไม่ recommend มากนะครับ aspirin continue ต่อไปแต่ พี ทู วาย ทเวลฟ์ inhibitor ต้องหยุดนะครับ recommend นะครับ ถ้าเกิดภายใน หนึ่ง เดือนไม่ไม่ค่อย recommend เลย ถ้าไม่ emer จริง ๆ นะครับ พยายาม delay ไปให้ได้ประมาณ หก เดือนของ หนึ่ง เดือนถึง หก สาม เดือนก็ยังพอไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าเลย หก เดือนไปแล้วเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยต่อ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 การทำหัตถการ ซึ่งหัตถการบางอย่างมันรอไม่ได้นะครับ ยาแต่ละตัวจะมีระยะเวลาในการหยุดยาไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับ half life นะครับ เราจะต้องคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถึงแม้ว่า prasugrel โทษครับ clopidogrel จะมี half life ค่อนข้างสั้น แต่สิ่งที่ทำให้เกิด bleeding ของ antiplatelet ไม่ได้ขึ้นกับ half life เพราะ antiplatelet นั้นเข้าจับกับเกล็ดเลือด แล้วทำให้เกล็ดเลือดนั้นเสียฟังก์ชันไป อายุของเกล็ดเลือดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ยาตัวไหนที่จับเกล็ดเลือดแบบ irreversible จะทำให้เกิด bleeding risk ไปได้ถึง เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นจากการหยุดยา antiplatelet จะไม่เหมือน anticoagulant anticoagulant หยุดตาม half life ของยา แต่ antiplatelet หยุดตาม half life ของเกล็ดเลือด แต่จะมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งคือ ticagrelor Ticagrelor จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจาก antiplatelet ตัวอื่น คือการจับของเกล็ดเลือดเป็นแบบ reversible มันจับแล้วมันปล่อย ไม่เหมือนกับยาตัวอื่นที่จับแล้วปุ๊บ มันทำให้เกิด permanent เกล็ดเลือดเสียไปเลย ดังนั้นเราให้เกล็ดเลือดใหม่เข้าไป เราสามารถ reverse risk ได้ แต่ ticagrelor ไม่ใช่ Ticagrelor นั้นสามารถเข้าจับกับเกล็ดเลือดใหม่ที่เราเติมลงไปให้ด้วยได้ด้วย ดังนั้น ticagrelor ไม่สามารถ reverse risk ได้ด้วยการให้ platelet transfusion นะครับระยะเวลาในการหยุดยาเราจะนำเป็น prasugrel เจ็ด วัน clopidogrel ห้า วัน ticagrelor สาม วัน อันนี้เป็นตารางสรุปนะครับของทั้งหมดเลยนะครับของ anticoagulant ว่าควรจะหยุดยายังไงนะครับ preoperative lab จะตรวจอะไรบ้าง minor surgery และ major surgery เราจะ restart antiplatelet และ anticoagulant กลับไปเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวตารางนี้มีให้นะครับ ไม่ต้องถ่ายก็ได้ อันนี้เป็น antiplatelet ปัญหาคือ pre-operative antiplatelet assay ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้แบบ คือจริงๆ guideline ที่เป็น international guideline ก็ยังไม่ได้ recommend ให้แบบตรวจเป็น routine นะครับ lab ที่เราจะใช้ตรวจก็จะเป็น พี เอฟ เอ หนึ่งร้อย กับในเรื่องของ platelet aggregometry นะครับ ซึ่งตรวจได้ยากในบ้านเราอะครับ เราก็จะใช้ระยะเวลาเป็นวันมากกว่านะครับ สรุปเอาแผ่นนี้เลยครับ แผ่นนี้สรุปทั้งหมดที่พูดมาเลย ถ้าเป็นวิตามิน K antagonist last dose day ลบหกใช่ไหมหยุดยา day ลบห้าแล้วคาดเดา ไอ เอ็น อาร์ ซิเมื่อไหร่ ไอ เอ็น อาร์ จะน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า หลังจากนั้น bridging ในเคสที่เป็น selective case ไม่ต้อง bridge ทุกราย ถ้าเคสไหนมัน low risk thrombosis ก็ไม่ต้อง bridging นะครับ หยุดเฮปาริน ถ้าเป็น low molecular weight หยุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง unfractionated หยุด สิบสอง ชั่วโมง แต่เราอาจจะลดลงเหลือ สิบสอง กับ หก ชั่วโมงก็ได้ ถ้า thrombotic risk มันสูงจริงๆ Rechallenge day บวกหนึ่งร่วมกับ วี เค เอ ในคนไข้ที่เป็น low risk bleed แต่ถ้า high risk bleed มา rechallenge วี เค เอ ใน day สองนะครับ เพื่อลดการเกิด bleeding risk ลง DOAC ไม่ต้อง bridge นะครับ หยุดยาแล้วเอาไป surgery ตามระยะเวลากับ creatinine clearance แล้วก็ type of surgery rechallenge day บวกหนึ่งกับ day บวกสอง antiplatelet continue เอ เอส เอ พี ทู วาย ทเวล prasugrel ลบเจ็ด clopidogrel ลบห้า ticagrelor ลบสามเหลือเวลาอีก ห้า นาที ต่อไปเป็น emergency emergency นี่ง่ายๆครับ เข้า step ของ reversal strategy ขอโทษด้วยนะครับพี่ อันนี้มันเมื่อกี้ถ้าย้ายลงตั้งแต่แรกน่าน่าจะดีกว่า อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> อันนี้เป็นคนไข้ที่กิน D A P อยู่เอาไป emergency surgery มี trial ไหมไม่มีหรอกครับ มาสิ่งที่ได้มันเป็นแค่ pilot กับในเรื่องของการศึกษาในกลุ่มเล็กๆ ซึ่งเก่ามากคือคนไข้กิน A S A กับ clopidogrel นะครับเขาให้ platelet transfusion หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก่อนที่จะเอาไปทำ surgery โดยให้ สอง unit แล้วเอาคนไข้ไปทำ surgery พบว่าคนไม่มีคนไข้คนไหนที่มี bleeding risk อันนี้โอเคเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น A S A กับ clopidogrel เนี่ยง่ายมากใช่ไหมครับ เรา reverse ด้วย platelet transfusion ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้ครับ ticagrelor มันมี trial ใน New England Journal ออกเมื่อปี สองพันสิบเก้า หรือ ยี่สิบ ไม่รู้ว่าครับ เป็น monoclonal antibody ตอนนั้นยังไม่มีชื่อ เอามาทำในคนไข้ที่ได้ticagrelor แล้วปรากฏว่า monoclonal antibody ตัวนี้ work มาก reverse ได้นะครับ ปัจจุบันตัวนี้มีชื่อยาแล้วครับ เขาชื่อว่า bentracimab Bentracimab มี interim analysis ออกมาในงานประชุมของ A H A เมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่า efficacy ใช้ได้ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น monoclonal antibody ที่สำหรับ ticagrelor reversal นะครับในอนาคตแต่กว่าจะเข้าในบ้านเราก็ หกถึงเจ็ด ปี เพราะ U S F D A ยังไม่ได้ approve นะครับ อ่า คราวนี้คนไข้ที่กิน DOAC มาแล้วเอามา emergency surgery ดูอันแรกเลยครับ lab lab ชุดแรกนะครับ สมมุติถ้าเราสามารถตรวจได้นะครับ dabigatran ให้ตรวจ thrombin time ถ้า thrombin time normal บอกได้เลยว่าคนไข้ safe กับยา เช่นเดียวกับ สาม ตัวข้างล่างที่เหลือต้องตรวจ anti ten A activity ถ้า normal บอกเลยว่าคนไข้นั้น safe จากยาแล้ว สามารถเอาไปทำ surgery ได้ อีก สอง บล็อกข้างหลังไม่ต้องดูนะครับ เป็นหน้าที่ของ hematologist นะครับ มันจะใช้ในกรณีที่กินยาแล้วยังเกิด clot กับคนไข้ที่ต้องการจะใช้ในคนไข้ที่ high risk bleeding เราจะมีการติดตาม level อันนี้ให้ดูไปแล้วนะครับ conventional coagulogram นะครับ มาถึงที่เราปุ๊บ เราไปจบไปเราไปอยู่ข้างนอก เราไม่สามารถที่จะเจาะเลเวลได้ ถูกไหมคนไข้จะเอาไปทำ surgery แล้วจะ reverse หรือไม่ reverse ยา reverse ราคาแพง ต้องบอกทุกคนก่อนว่า P C C ที่ใช้ reverse ใน anti ten A ไม่ว่าจะเป็น apixaban หรือ rivaroxaban ยังไม่ถูกขึ้นทะเบียนใน F D A ถึงแม้จะใช้ได้ แต่ถ้ากรมบัญชีกลางเรียกกลับมา เราจะถูกเก็บตังค์ เพราะฉะนั้นในปัจจุบัน apixaban rivaroxaban และ edoxaban จริง ๆ ไม่มี reversal agent ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือการขึ้นทะเบียน Andexanet alfa ไม่มีทางเข้าประเทศไทย เพราะว่า cost ในการ reverse cost หนึ่งประมาณล้านห้าและแถมยังมี thrombotic risk สูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ยาตัวนี้แทบจะไม่มีอนาคตได้เข้าประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มาถึงปุ๊บ ในมือเราจะเข็นเอาไปทำ surgery แล้ว เราคงต้องคาดเดาแล้วแหละ เราคงไม่ reverse ส่งเดชนะครับ เอาประมาณนี้ระยะเวลาเปรียบเทียบกับ creatinine clearance ดูซิว่า สมมติถ้าคนไข้ creatinine clearance ดี dabigatran เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงของ half life ระยะเวลาปลอดภัยคือผ่านไปได้อย่างน้อยสุดคือ สาม half life ประมาณสักวันกว่าๆก็แล้วกันนะครับ หรือจะใช้ตาราง pre-op เมื่อกี้ก็ได้ครับ ตั้งต้นก็จะยังพอได้ แต่ dabigatran ตัวนี้ง่ายนะครับ เรามี reversal agent reversal agent เขาชื่อว่า idarucizumab I dare you ที่แปลว่าฉันท้าคุณนะครับ ตัวนี้เป็น monoclonal antibody fragment เหมือนกัน มีการศึกษาใน New England Journal พบแล้วว่า เมื่อเราให้ idarucizumab ในขนาด ห้า กรัมเนี่ย thrombin time reverse ได้เร็วมาก ตั้งแต่ระยะเวลา push ยาเข้าไป ห้า นาทีเนี่ย thrombin time ก็กลับมา normal แล้ว คนไข้บางส่วนอาจจะมี rebound ได้ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลของ clinical outcome พบว่าคนไข้ที่เอาไปทำ surgery เนี่ยมีการเกิด bleeding เนี่ยค่อนข้างน้อยมาก เพราะฉะนั้นยาตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับการใช้ reversal preoperative ของ dabigatran ในขณะที่ เท็น เอ inhibitor บอกไปแล้วว่าครับว่าปัญหาคือเราไม่มียา ปัจจุบันเราใช้อะไรบ้างครับ ก็มี พี ซี ซี เอ พี ที ซี แล้วก็ recombinant factor เซเว่น เอ หรือ โน เซเว่น เนื่องจากยาตัวนี้ข้อมูลที่รายงานส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่คนไข้เกิด bleed แล้วเรา reverse แล้ว bleed มันหยุด แต่ถามว่า pre op ล่ะ เรารู้ได้ยังไงว่ามันจะไม่ bleed เพราะดูจาก mechanism แล้วเนี่ยความตรงไปตรงมาในการใช้ พี ที ซี มันไม่น่าจะ reverse ของ เท็น เอ inhibitor หรือ thrombin inhibitor ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับอ่าแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ประสบการณ์ที่ใช้นะครับ pre-op ก็ลดการเกิด bleeding ได้พอสมมันก็ยังไม่มีรายงานของ major bleeding ครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็เป็นยาที่เราใช้ขนาดก็คือ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ international unit per kilo นะครับ ถ้าเป็น major surgery recommend ห้าสิบ ถ้าเป็น minor surgery ก็ ยี่สิบห้า สำหรับคนที่ต้องผสมยาตัวนี้นะครับ ยาตัวนี้เป็นโปรตีน เวลาผสมมันจะเป็นเซตสำเร็จรูป อย่าพยายามทำให้เกิดฟอง โปรตีนใดๆ ถ้าผสมยาแล้วเกิดฟอง โปรตีนตัวนั้นจะถูก inactivate ต้องระวังอันนี้ต้องแบบ gentle แบบเบาๆ มากๆ ในการ mix นะครับ จบครับทันเวลา มีคำถามไหมครับ ขอโทษนะครับ ต้องเนื้อหามันเยอะมากเลยนี่ขนาดตัดแบบ neuraxial ไปแล้วนะ ไม่งั้นยาวมากเลย
ได้ค่ะอาจารย์พูดได้กระชับแล้วก็ได้ point ที่เราต้องใช้มาก ๆ เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์รัฐพันธ์มากนะคะ ส่วนใน session ถัดไปเนี่ย ก็คือตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นช่วงพักเบรกพักเที่ยงนะคะ ก็จะให้ทุกคนไปรับข้าวมาก่อนมานั่งกิน แล้วก็เดี๋ยวจะมีsymposium ต่อนะคะ ก็อาจจะพักหัวจากเรื่องของ benign hematology นะคะ ไปเป็นเรื่องของ malignant บ้างนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามสามารถถามได้เลยนะคะ แล้วก็ถามทางออนไลน์ได้ด้วยค่ะ มีคำถามอะไรสำหรับอาจารย์รัฐพันธ์ไหมคะตอนนี้ ค่ะ ค่ะถ้าไม่ถ้าไม่มีคำถามนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้ทุกคนเอาข้าวเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็น symposium